ออกมาเผยข่าวสุดช็อกให้ได้ทราบกันก่อนหน้านี้สำหรับเรื่องราวความรักที่ต้องลดสถานะไว้เหลือแค่พี่น้อง อย่างคู่ของแม็กวรพลและมุกวรนิษฐ์ที่เปิดตัวคบหาดูใจเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ ทั้งคู่ได้ออกงานด้วยกันหลังจากที่ประกาศเลิกลา แถมยังให้สัมภาษณ์คู่กัน ซึ่งมุกบอกเองว่าที่เลิกกันเพราะฝ่ายชายหวังดี ตอนแรกไม่เข้าใจฝ่ายชายแต่ตอนนี้เข้าใจดีแล้ว ทางด้านของแม็กเผยว่าเราเป็นคู่ที่คุยกันตลอด เราเคารพการตัดสินใจกัน และหวังดีต่อกันสาวมุกบอกว่าเข้าใจทุกอย่างแล้ว และอยากให้พี่แม็กเจอเรื่องดีๆ โชคดี ซึ่งหนุ่มแม็กยังบอกอีกว่าถ้าอีกสามปีแล้วความคิดของเราโตขึ้น ถึงวันนั้นเราอาจจะกลับมาคบกันต่อ ตอนนี้เราอยากให้เขามีอนาคตและหวังดีเสมอ และสาวมุกยังบอกอีกว่าตอนแรกโกรธมากมันกระทันหันหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว อยู่ในฐานะเพื่อนก็น่าจะดี และหนุ่มแม็กยังบอกอีกว่ายังไงเราก็อยู่ในสถานะที่หวังดีต่อกันยังรักและก็ห่วงเสมอ และสาวมุกเองนะคะ ก็ปิดท้ายว่าก็อยากให้เขาดูแลตัวเองดีๆ อย่างที่พูดทุกอย่างคือหวังดีมาตลอด